Movie Shake ไก่ทอด เค เอฟ ซี
สวัสดีครับด้วยเวลาของ Movie Shake กับผมจันโลธนพัฒน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับมาอัปเดตหนังใหม่เข้าฉายสัปดาห์นี้ครับเตรียมพบกับภาพยนตร์ตลกโปกฮาที่มีพล็อตแปลกไม่ซ้ำใครครับกับเรื่องป๊อปรันปูปิ่วปิ้วครับ
มีรายงานว่ามีการค้นพบสิ่งมีชีวิตปริศนาบินโฉบไปโฉบมาทั่วประเทศ รูปทรงมันคล้ายไอ้นั่นเลยล่ะครับ
เป็นหนังแหวกแนวอีกเรื่องของผู้กำกับชินอิจิโร่ อูเอดะครับเจ้าของผลงาน One Cut Zombie งับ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 หรือ One Cut of the Dead ครับที่เคยสร้างปรากฏการณ์ความแปลกใหม่ให้กับวงการด้วยการโชว์เทคนิคการถ่ายทำแบบ long take ถ่ายแบบไม่ตัดเลย สามสิบเจ็ด นาทีที่ทั่วโลกเนี่ยต่างซูฮกครับและล่าสุดกับภาพยนตร์เรื่องนี้ป๊อปรันปูปิ๋วปิ้วเป็นงานน่าจับตามองอีกหนึ่งเรื่องครับซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวของทัศยะทางามิครับที่รับบทโดยโยจิมินากาวะชายหนุ่มเจ้าสำราญประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็พบว่าน้องชายตรงหว่างขาของเขาเนี่ยได้หายไปครับทำให้เขาต้องพยายามแก้ไขสถานการณ์ความวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้นและตามจับมันกลับขึ้นมาให้ได้ภายใน หก วันเท่านั้นครับก่อนที่สมบัติอันล้ำค่าของชายชาติชาตรีเนี่ยจะต้องสูญหายไปตลอดกาลเขาจะทำมันได้สำเร็จหรือไม่แล้วจะทำด้วยวิธีไหนแต่เอ๊ะแล้วมันหายไปได้ยังไงไปร่วมลุ้นกันในโรงภาพยนตร์สัปดาห์นี้ครับ
ปิวปิ้ววิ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 ว
เอาละครับแล้วกลับมาติดตาม Movie Shake กับผมจันโลได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Movie Shake.